ไปเจอร้านยำยี่สิบมาอีกแล้วร้านบรรยากาศดี
แถม
นึกว่าหลุดมาอยู่เขาใหญ่คิดว่ามาแค่ปทุมธานี
ไม่
จะเจอร้านบรรยากาศดีขนาดนี้ที่นั่งแบบห้อยขาให้เราดูปลาด้วย
มี วันนี้เรา
พามากันที่ร้านบ้านนอกคอกนา ลาดหลุมแก้วโซนให้เลือกนั่งหลายโซน
จะมี แล้วนี่เลยเธอ
ตามยี่สิบบาท เส้นมะละกอแบบถูกต้อง
ปู
มาให้กันมาแบบทั้งตัวทงของทอดก็ยี่สิบบาท
ของ จาน
สีขาวทั้งหมดเนี่ยยี่สิบบาท เอาดีๆ
ยำแซลมอน
จะแปดสิบบาท แต่ให้ชิ้นมาแบบหนาๆเลยชีสบอลเขาเสิร์ฟมาแบบยืดๆแบบเนี้ยยำเนี่ยเราจะสั่งเป็นแบบปลาร้าหมดทุกจาน
ชีส พวก
อยากกินแท้ๆเนอะก็เลยสั่งเป็นแบบปลาร้าหอยนางรมอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่สดมาก
หอย เป็นร้านยำ
ที่ feel ดีเหมาะแก่การมานั่ง joy ๆกับเพื่อนสุดๆบรรยากาศตอนเย็นนะ
ยิ่ง
แสงคงสวยน่าดู
วันที่เรา
ไปเขากำลังลงนาอยู่ข้างหลังอ่ะจะเป็นทุ่งนาแบบกว้างกว้าง
กินยำ
แบบแซ่บๆพร้อมได้บรรยากาศแบบนี้
กิน
อิ่มก็ไปห้อยขาดูน้องปลาจะออกมาโชว์ตัวให้เราดูแบบเพลินๆ
น้อง ใครชอบร้าน
สไตล์นี้มาลองกันได้เลย